โอ้ร้อนสุดๆเลยนะครับ เจอกันยามบ่ายนะฮะ จุดตัดรถไฟบ้านคูบัวนะครับตอนนี้ 16:59 น.นะครับ <laughs> แต่แดดนี่ <laughs> เหมือนจะเป็นบ่ายโมงเลยนะครับโอ้โหร้อนจริงนะ ครับเดี๋ยวเราชม ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่ ตอนนี้ขบวนรถก็ถึงที่บ้านคูบัวนะครับล่าช้าอยู่ประมาณ12 นาทีนะครับ ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่านะ มองแทบไม่เห็นกล้องเลยนะครับ QSY นะครับ5235ครับมุ่งหน้าเพชรบุรีนะครับ มาครับเดี๋ยวชมกันต่อนะครับตอนนี้ 17:58 น.นะครับอยู่ที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ ก็วันนี้นะครับ ธรรมดาที่262นะครับหัวรถจักรชำรุดนะครับ <laughs> ระหว่างทางบางเข็มกับ ปากท่อนะครับช่วงนั้นนะครับ ก็ เลยให้ขบวนด่วนพิเศษที่31นะครับ ที่เมื่อตอนต้นคลิปนะครับที่วิ่งผ่านไปนะครับ ไปจอดที่บ่อตะคอนะครับแล้วก็เอาหัวดีเซลเปล่านะครับวิ่งไปลาก ขบวน262นะครับมาที่บ่อตะคอนะครับ แล้วอาจจะต้องรอดีเซลเปล่านะครับจากเพชรบุรีนะครับมาทำขบวน262ต่อนะครับ ตอนนี้ก็เลยให้ด่วนพิเศษที่37และ45นะครับ เดี๋ยวเข้าจอดในรางที่1ของสถานีบ้านคูบัวก่อนนะครับ ก็ช้าอยู่4นาทีนะครับวันนี้ใช้ QSY 5206ทำขบวนนะครับ ตอนนี้ด่วนพิเศษที่31ก็เลยเสียเวลาเยอะไปเลยนะครับ เพราะว่าต้องไปช่วยธรรมดาที่262ตอนแรกผมก็สงสัยทำไมไม่เห็น262มาสักทีนะ <laughs> ที่ไหนได้นะครับหัวรถจักรตายนะ นี่นะครับเดี๋ยวจอดรอนะครับ ไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่านะ นี่ครับตู้เสบียงนะครับเห็นใกล้ๆเลยนะครับ ก็กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะครับด่วนพิเศษที่37และ45นะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายตรงกับวันศุกร์นะครับผู้โดยสารก็มีพอสมควรนะครับไม่ถึงกับแน่นนะ ได้เวลาออกนะครับ 18:45 นาทีนะครับ โอ้โหจอดรอยาวเลยนะครับ อีกแค่13 นาทีนะครับก็จะครบ1 ชั่วโมงนะ โอ้โห ก็เสียเวลาเยอะนะครับคันหลังก็เสียเวลาอีกนะครับ169นะ ตอนนี้262ก็ยังไม่มาเลยนะครับ นี่นะครับข้อเสียของหัวรถจักรชำรุดนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า ขบวน262ใช้หัวรถจักร รุ่นอะไรนะ เมื่อเช้าก็ไม่ได้เจอ261ด้วยนะครับ ก็เลยยังไม่ทราบนะ169ก็ล่าช้าไปด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่บ้านกล้วยหรือว่าราชบุรีนะ ครับเดี๋ยวมีการหลีกกันนะครับตอนนี้รถเร็วที่169เข้าจอดใน รางที่2นะครับ มาถึง 18:57 นาทีนะครับ วันนี้ก็ใช้อัลสตอม4116นะ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะหลีกกับ262หรือว่า40นะ แต่ก็เห็นแสงไฟมาแล้วนะครับ ก็169นะครับก็ล่าช้าอยู่ประมาณ40กว่านาทีนะครับ มืดไปเลยนะครับตอนแรกก็ทำเวลาดีๆนะช้าแค่15นาทีนะครับ มาแล้วนะครับ เป็น261อ่ะ262นะครับ หัวหินกรุงเทพครับ ก็ต้องเอา QSY ของ31นะครับไปลาก <laughs> มาไว้ที่บ่อตะคอนะครับ ก็ล่าช้าเลยนะครับ114นาทีนะครับ ใกล้มืดเต็มทีนะครับตอนนี้ จริงๆวันนี้ขบวนรถไม่น่าจะมืดนะครับ ปิดไฟมานะครับมองไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้ GA นะครับ4545นะ โอ้เลยมืดไปหมดเลยครับวันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าหัวนี้หรือเปล่าครับที่ชำรุดนะครับ ครับเดี๋ยวรับพ่วงตรงนี้เลยนะครับ ออกบ้านคูบัว 19:07 น.นะครับรถเร็วที่169กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะครับ วันนี้ก็ผู้โดยสารก็เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงกับวันศุกร์นะครับ จอดรอที่ราชบุรีนานเหมือนกันนะครับ มืดเลยนะครับ วันนี้ปิดคลิปแบบมืดๆนะ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ